เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของปริศนาเลิงสารนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไปดูใบแรกกันนะครับ ด้านบนซ้ายมือนะครับ ให้เด่นแปดมาจะเป็นเด่นเหนือนะครับ ให้ศูนย์ แปด เก้า และหก เจ็ด แปดมา ส่วนทางด้านขวามือนะครับ จะเป็นใต้ล่างนะครับ ให้เด่นเก้ามาครับ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และก็เก้าสามนะครับสำหรับแนวทาง ในวงกลมนะครับ ไปดูปริศนาตัวเลขกันนะครับ ที่ให้มางวดนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น สองเก้าสองศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ส่วนในวงกลมตัวนี้นะครับ ก็จะได้ แปดเจ็ดสาม เจ็ดแปดสาม สามเจ็ดแปด ประมาณนี้นะครับ ปริศนามีอยู่ว่าโกะ พ่อปู่จับปลากี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภาพปริศนาใน รอบนี้กันนะครับ ภาพปริศนานะครับ ในรอบนี้เดี๋ยวเราไปดูเด่นจะเป็นเด่นแปดบนนะครับ ไปดูที่ตัวปู่นะครับ ปู่จะจับปลานะครับ ก็จะเป็น สามแปด แปดห้า ประมาณนี้นะครับสำหรับปริศนาที่ ตีจาก ปู่จับปลานั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครไม่ชอบผ่านได้เลยไม่ว่ากันนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ